สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปเกร็ดความรู้ตอนที่ 33 กิลลิไมมัส นักวิ่งลมกรดแห่งยุคล้านปี intro มา กิลลีไมมัส ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ ซึ่งใช่ครับมันเป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในวงเทอโรพอดก็จริง แต่ว่ามันกินได้ทั้งพืชแล้วก็เนื้อสัตว์ครับ คือมันกินได้ทั้งเมล็ดพืชต่างๆนะครับ เช่นเมล็ดถั่วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถกินพวกแมลงตัวเล็กๆได้ หรือว่ากิ้งก่าตัวเล็กๆมันก็กินเหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับ มันเรียกว่า omnivore นะครับ ไม่ใช่ carnivore หรือว่า herbivore แต่แค่มันอยู่ในวงเทอโรพอดเพราะว่ามันมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับนกเท่านั้นเองครับ กิลลีไมมัส เป็นชื่อของไดโนเสาร์เทอโรพอดตระกูลหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการบรรยายลักษณะทั้งหมด โดยมันถูกค้นพบในหมวดหินเสาขัวในยุคครีเทเชียสประเทศไทย ที่จังหวัดขอนแก่น อำเภอเวียงเก่าในหลุมขุดค้นที่ 5 ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงครับ โดยรูปร่างลักษณะของเจ้ากิลลีไมมัส มีรูปร่างลักษณะละม้ายคล้ายคลึงกับไดโนเสาร์เทอโรพอดในวงออนิโทมิโมซอร์ ซึ่งก็คาดเดาว่ากิลลีไมมัสอยู่ในวงออนิโทมิโมซอร์ครับ มันมีชีวิตอยู่ในช่วงต้นยุคครีเทเชียส เมื่อประมาณ 70 ล้านปีก่อน โดยมันถือว่าเป็นออนิโทมิโมซอร์รุ่นแรก ๆ เลยครับ ซึ่งมีความเก่าแก่มากๆ กิลลีไมมัสถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 2000 หรือว่ายุคมิเลเนียม โดยริวอิจิ คาโอเกะ โดยตอนแรกนะครับมันมีชื่อว่ากินนารีไมมัส แต่สุดท้ายก็ลดให้เหลือแค่กินลีไมมัสครับ โดยชื่อเต็มของเจ้ากินลีไมมัสนะครับ มีชื่อว่ากินลีไมมัส ขอนแก่นเอนซิส ตั้งชื่อตามที่ที่ขุดค้นพบกระดูกของมันนะครับ นั่นก็คือจังหวัดขอนแก่นในประเทศไทย มันจึงมีชื่อว่าขอนแก่นเอนซิสครับ โดยเจ้ากินลีไมมัสนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วมันแพร่กระจายพันธุ์ได้ในทวีปเอเชียนะครับ โดยในประเทศไทย ประเทศจีน หรือว่ามองโกเลีย กินลีไมมัสก็แพร่กระจายพันธุ์ไปอยู่แหละครับ ซึ่งเกือบทุกประเทศของทวีปเอเชียเลยก็เป็นได้ครับ โดยหลังจากนี้ผมจะให้ดูรูปของกินลีไมมัสไปพลางๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกร็ดความรู้ตอนที่ 33 กิลลีไมมัส นักวิ่งลมกรดแห่งโลกล้านปี ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปอีกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย